Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผม หวยฮานอยวันที่สามสิบเอ็ดครับมีใครถูกบ้างนะครับ สุดปังนะครับช่วงนี้สูตรเดินดีมากครับผม เด่นสามวิ่งสองนะครับวิ่งสองเข้าทุกนอยนะครับเมื่อวานนี้ครับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับวิ่งสองเข้าทุกนอยนะครับเลขเด่นเข้าพิเศษนะครับทั้งเด่นทั้งวิ่งนะครับสามสองเข้าพิเศษนะครับ ตรงๆเลยนะครับผม เข้าอีกแล้วนะครับผมต่อเนื่องเลยนะครับผมช่วงนี้นะครับ เข้าทุกวันนะครับ ส่วนเลขวิ่งนะครับเข้าทุกหน่อยนะครับ อ่ะเรามาคำนวณวันที่หนึ่ง กันยาหกสี่พร้อมกันเลยนะครับ เป็นสูตร สองตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับ พิเศษนะครับ หน่วยพิเศษนะครับ ผมคัดมาให้แล้วนะครับผมคำนวณไว้แล้ว ทั้งสามสูตรเลยนะครับ ทั้งสามหน่วยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคัดให้เน้นๆนะครับ หน่วยพิเศษนะครับก็จะมี แปดหก หกแปด หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง ส่วนน้อยปกตินะครับ อ้าวเขียนผิด น้อยปกตินะครับ เจ็ดสอง สองเจ็ด สามสอง สองสาม นอย วี ไอ พี จะมีสามหก หกสาม ห้าแปด แปดห้า จะประมาณนี้นะครับ ตัวเลขประมาณสิบสองตัวนะครับ ทีเด็ดอยู่นี้นะครับผม เลขเด่นกับเลขวิ่งนะครับ งวดนี้นะครับผมให้เด่นแปด วิ่งหก อย่าลืมนะครับ ทีเด็ดนะครับ เด่นแปดวิ่งหกนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ